สวัสดีครับ เที่ยงวันทันแทงกลับมาอีกแล้วครับ เป็นประจำทุกเที่ยงทุกวันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ทุกศึกนะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ศึกจ้าวมวยไทยครับเริ่มเวลาถ่ายทอดเที่ยง สิบห้า ครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาครับ มาเริ่มวิจารณ์คู่ที่ หนึ่ง กันดีกว่าครับ กิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับเจอกับชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยคู่นี้ต่อยกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับ กิตมณีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซ้อมอยู่ที่ใหญ่เชยซีฟู้ดจังหวัดตรังครับน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ขาดไปจุดสี่ครับเป็นมวยถนัดขวาครับฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับมีลูกเตะขวาแรงครับไล่ขายระยะไส้แรงๆครับฟอร์มหลังล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรตาเสือสอวังเสือครับส่วนทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์ล้านนาโฮมสเตย์มาแทนเจ้าสิงห์เอกมัยแต่มีรายการวันพุธนี้นะครับซ้อมรอรายการไว้แล้วอายุ สิบหก ปี ซ้อมอยู่ที่ล้านนาโฮมสเตย์ครับน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบแปด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหก ขาดไปจุดสี่เหมือนกันครับเป็นมวยถนัดขวาครับฝีมือครบเครื่องครับตีนหน้าตีครับมีหมัดศอกแรงครับบู๊ดุดันครับฟอร์มหลังล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรก้านทองไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกสามเฉลิมชัยวอธีรวัฒน์ครับคู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านกิตมณีครับเพราะว่าได้เปรียบการเตรียมตัวแล้วก็ดูความเป็นมวยดีกว่าครับแล้วก็มีได้เปรียบน้ำหนักนิดๆครับผมเลยชอบไปทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับวันนี้มาแจ้งเกิดได้แน่นอนครับมาต่อกันคู่ที่สองของรายการครับเพชรแสนคมสอสมหมายจะเจอกับเพชรตาเสือสอวังเสือครับคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเพชรแสนคมต่อให้หนึ่งปอนด์ครับเจ้าเพชรแสนคมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมที่จังหวัดสกลนครครับน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับลดไป หนึ่งจุดสี่ เป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเสียบดักแทงแรงเหลี่ยมเชิงดีครับรวดเร็วครับเก๋าเกมครับต่อยมานานแล้วครับฟอร์มหลังล่าสุดนี่แพ้คะแนนวัชรพลพีเคแสนชัยครับและไฟล่าสุดก็ไปแพ้น็อกยกสามวัชรพลพีเคแสนชัยที่จังหวัดเชียงรายครับ ส่วนทางด้านเจ้าเพชรตาเสืออายุ สิบเก้า ปีซ้อมอยู่ที่ศรีโอปอจังหวัดฉะเชิงเทราครับน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พอดีเป๊ะครับเป็นมวยถนัดขวาครับฝีมือครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวาล็อกคอเหนียวแน่นครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับช่วงหลังนี่ฟอร์มสดต่อเนื่องครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับชนะน็อกยกหนึ่งสิงห์มณีที่วันลุมพินีครับรับโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น ครับและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนกิตมณีสวนจากคาเฟ่ครับคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือกันทั้งคู่นะครับแต่เจ้าเพชรแสนคมนี่จะเก๋ากว่านะครับแต่ผมชอบไปทางด้านความสดนะครับความสดเป็นของเจ้าเพชรตาเสือครับช่วงหลังนี่ฟอร์มดีต่อเนื่องครับคู่นี้นะครับให้ผมเลือกเล่นนะครับผมจะเล่นไปทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือครับจะเบียดเสียดสีไปดีกว่าครับมาต่อกันคู่ที่สามคู่เอกของรายการครับเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เจอกับสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะครับคู่นี้ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับเจ้าเพชรผาไทยอายุ สิบแปด ปีซ้อมอยู่ที่มการกีฬาแห่งชาติจังหวัดลำปางน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเก้า กิโลเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า พอดีเป๊ะครับเป็นมวยเพชรตีนซ้ายครับศอกแรงฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงครับมีลูกขวางหน้าดีครับ ฟอร์มสดครับเจ็ดไฟต์หลังนี่แพ้ไปไฟต์เดียวครับไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนกระจรศักดิ์ศรีโอปอไฟต์ล่าสุดครับชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับส่วนทางด้านเจ้าสีเพชรเล็กครับอายุ ยี่สิบ ปี ซ้อมอยู่ที่ตอแย้มสวนครับ น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบแปด กิโล เมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ขาดไปจุดสองครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ มีลูกขวางหน้าแทงปั้มตีแข็งแรงครับ ล็อกในเหนียวแน่นครับ ฟอร์มหลังล่าสุดครับ แพ้น็อกยก สาม เพชรตาเสือ ชนะน็อกยก ห้า ขวัญชัยสอสมหมาย ไฟล่าสุดครับ ชนะน็อกยก สาม ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับ คู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านเพชรผาไทยครับ ผมว่าจังหวะซ้ายตีนซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องครับไปก่อนแน่นอนครับเผลอๆต่ำด้วยครับคู่นี้ผมชอบไปทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ครับมาต่อกันคู่ที่สี่ครับยกมณีศูนย์จากคาเฟ่ครับเจอกับสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมกันครับคู่นี้ต่อยกันในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้มาชั่ง หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์กันพอดีกันทั้งคู่ครับคู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านสี่พลังลูกเจ้าพ่อกุมกันครับจะอาศัยความแข็งแรงนะครับเบียดเสียดสีไปดีกว่าครับมาสรุปสี่คู่ที่ผมชอบวันนี้กันนะครับกิตมณีเพชรตาเสือ เพชรผาไทยและก็สี่พลังครับผมอย่าลืมนะครับเข้าตัวดีเข้าตัวถูกอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับมวยสมัยนี้มันพลิกง่ายนะครับสวัสดีครับลายเสียงเข้ากลุ่มมวยนะครับ Open Chat ใน ไลน์ นะครับ แอท พี เค วาย หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมออกตัวบางทุนกันนะครับสวัสดีนะครับ